สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องรู้ยังครับ วันนี้นะครับ เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับเทศกาลสงกรานต์นะครับ จากจุดเริ่มต้นในฐานะพิธีกรรมโบราณของไทย สู่การเป็นเทศกาลที่ทั่วโลกรู้จักครับ สงกรานต์ไม่ได้มีแค่การสาดน้ำอย่างเดียวนะครับ แต่ยังมีประวัติศาสตร์และความหมายที่ลึกซึ้ง ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ คำว่าสงกรานต์มาจากภาษาสันสกฤตแปลว่าการเคลื่อนย้ายครับ ซึ่งหมายถึงการเปลี่ยนผ่านของดวงอาทิตย์เข้าสู่ราศีเมษครับ ถือเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทยในอดีตครับ เทศกาลสงกรานต์นะครับ มีรากฐานจากศาสนาพราหมณ์ ฮินดู และได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมอินเดียครับ ตั้งแต่สมัยสุโขทัย อยุธยา มีการประกอบพิธีกรรมเพื่อการเป็นสิริมงคลครับ เช่น การสรงน้ำพระ การรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ และการทำบุญตักบาตรครับ จากพิธีกรรมนะครับ สู่ประเพณีของไทย ในอดีตครับ สงกรานต์เนี่ยเป็นโอกาสให้ครอบครัวได้กลับมาพบหน้ากันครับ เพื่อแสดงความเคารพต่อผู้ใหญ่ และเป็นช่วงเวลาของการทำความสะอาดบ้านเรือน เพื่อรับสิ่งดีๆในปีใหม่ครับ พิธีกรรมสำคัญของสงกรานต์ไทยนะครับ หนึ่งครับ สรงน้ำพระ เพื่อความเป็นสิริมงคล และขอพรให้ชีวิตมีแต่ความร่มเย็นครับ สอง รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ครับ แสดงความกตัญญูและขอพรครับ สาม ก่อเจดีย์ทรายครับ สร้างบุญกุศลและรักษาขนบธรรมเนียมครับ สี่ ปล่อยนกปล่อยปลา เป็นการสะเดาะเคราะห์และทำบุญครับ จากพิธีกรรมสู่การเฉลิมฉลองสุดยิ่งใหญ่ครับ ตั้งแต่ช่วงปลายทศวรรษที่ ยี่สิบ สงกรานต์เริ่มเปลี่ยนไปจากพิธีกรรมทางศาสนา สู่การเฉลิมฉลองระดับชาติ โดยเฉพาะการเล่นน้ำครับ ที่กลายเป็นเอกลักษณ์ของเทศกาลนี้ไปเลยครับ สงกรานต์ไทยนะครับ โด่งดังไปทั่วโลกเลยครับ ปัจจุบันนะครับ สงกรานต์ได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในเทศกาลน้ำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกครับ นักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกเดินทางมาที่ไทยครับ ในช่วงเดือนเมษายน เพื่อสัมผัสเทศกาลนี้ โดยเฉพาะในกรุงเทพ ถนนข้าวสารนะครับ เชียงใหม่ พัทยา และภูเก็ตครับ ที่มีการเล่นน้ำกันเนี่ยอย่างสนุกสนานครับ และสงกรานต์นะครับ ได้รับการยกย่องจากยูเนสโกด้วยนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ องค์การยูเนสโกได้ประกาศให้สงกรานต์ไทยเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของมนุษยชาติครับ ยิ่งทำให้เทศกาลนี้เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกครับ ผลกระทบและข้อควรระวังของเทศกาลสงกรานต์นะครับ อุบัติเหตุและการเมาแล้วขับครับ สงกรานต์เป็นช่วงที่เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนมากที่สุดของปีครับ รัฐบาลไทยจึงมีโครงการ เจ็ด วันอันตราย เพื่อรณรงค์ลดอุบัติเหตุครับ เศรษฐกิจและการท่องเที่ยว สงกรานต์สร้างรายได้มหาศาลจากนักท่องเที่ยวครับ โดยแต่ละปีเนี่ยมีเงินสะพัดหลายหมื่นล้านบาท ถือเป็นหนึ่งในช่วงเวลาสำคัญของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยเลยครับ การอนุรักษ์วัฒนธรรม แม้ว่าสงกรานต์จะกลายเป็นเทศกาลระดับโลก แต่ก็ต้องรักษาแก่นแท้ของประเพณีไว้ไม่ให้เหลือแค่การเล่นน้ำอย่างเดียวนะครับ แล้วสงกรานต์เนี่ยจะเปลี่ยนไปอย่างไรในอนาคตครับ การจัดเทศกาลให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ลดการใช้น้ำฟุ่มเฟือย การส่งออกวัฒนธรรมไทยไปต่างประเทศ เช่น การจัดสงกรานต์ในลอนดอน นครนิวยอร์ก และโตเกียวครับ เทคโนโลยี วี อาร์ และไลฟ์สตรีมมิ่งที่ช่วยให้คนทั่วโลกเข้าร่วมเทศกาลได้ครับ และนี่คือเรื่องราวของสงกรานต์จากพิธีกรรมโบราณสู่เทศกาลระดับโลกครับ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจสงกรานต์มากขึ้นนะครับ และสนุกกับเทศกาลนี้อย่างปลอดภัยนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามช่องรู้ยังครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ